ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฉากเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าเราเริ่มต้นใหม่ในปี 2021 ให้แย่ลงกว่าเดิม
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ไม่เอาฉากหลังมากั้นสวยๆอ่ะ
ฉันชอบแบบเนี้ยมันดู real
นี่
เห็นไหมล่ะโซ่ของเรามันดู real นาราพี่มีกิจการใหม่ ดีใจกับพี่ไหม
ไม่เชื่อว่าของตัวเองหรือเปล่า
ฉันมีกิจการใหม่เราก็ต้องแบบว่า ยินดีกับพี่สาว
แกเหรอจะทำอะไรได้ยายตูนแกกิจการอะไรของสุงสิ่งนู่นนี่นั่นจะทำไม่ได้
อ่ะนึกถึง Alie Blackcobra นึกถึงอะไร
เออ
บูด
เก
โอ๊ยหยุด เอาดีๆเอาดีๆ
ถ้านึกถึงพี่ตูนเอาว่าถ้านึกถึงพี่ตูนนึกถึงอะไร
อ่ะใน makeup บนใบหน้าอ่ะ
สีฟัน
ลิปกลอส
เราพื้นผิดเบอร์
โอ๊ยถูก
ขนตา
หมายถึงว่าเราพื้นกูถูกเบอร์อะไรนะอะไรนะ
ขนตา
ขนตา
ถูกต้อง พี่รัก energy ลารามากเลยอ่ะ
เอาดีๆ
คือพี่ทำขนตาขายแต่ว่าเป็นการไป collaboration กับแบรนด์หนึ่งที่ดังมากๆในช่วงนี้
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
Fab Lash นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่า Fab Lash เนี่ยเขาขายเป็นว่าขนตารุ่นธรรมชาติมาก่อน และทีนี้เขาก็เอาตูนไป collaboration ด้วยก็เลยเป็นขนตารุ่นที่มันดูแบบ drag มากยิ่งขึ้น มันก็ไม่ได้ drag ขนาดนั้นนะเขาเรียกคำว่าอะไรขนตาสายฝอ
อ๋อ
เอาพร้อมจะดูขนตาพี่ยัง
ยังอ่ะยังอ่ะ
สรุปจะพร้อมหรือจะยัง
ยังยังยัง
ยัง
พร้อมยังเอ่ย
ไม่อยากดูเลย
แป๊บนึง ขอดูการ์ตูนก่อน
อ่ะไม่ยังกูก็จะอวดแล้ว นี่ค่ะมีทั้งหมด4เบอร์เลยปรบมือให้หน่อยได้ไหม เรามาดูเบอร์แรกเลยดีกว่าเบอร์แรกมันเป็นยังไงนะ
098
281
พวกแกสลัวนะจะพูดไม่ได้หรอกนะคือมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเป็นกล่องกระดาษนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็น magnet ซึ่งทำให้เราสามารถเก็บกล่องขนตาได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้หลายรอบเพราะกระดาษของเขาเนี่ยเป็นกระดาษที่แข็งแรงนะคะแกะมาปุ๊บเป็นแบบนี้เลยท่านรุ่นแรกนะคะที่หยิบขึ้นมาคือรุ่น Swag นั่นเองแต่ว่าเจ๋งอะ Swag I'm swag girl อย่างเงี้ยเข้าใจปะรุ่นนี้ก็จะมีความหน้าสั้นหลังยาวติดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นความแบบว่าปีกนกตานกอะเข้าใจปะเหมือนตาเราจะบินได้อะไรแบบนั้นความพิเศษของ
ได้
Fab Lash ก็คือติดแบบไม่ต้องใช้กาวเว้ย
เอาอะไรติดอ่ะไม่ช่วยติดให้หรอ
เฮ้ย
ใช้แค่อายไลเนอร์เท่านั้นเว้ย แต่ต้องเป็นอายไลเนอร์ของ Fab Lash นะคะ เพราะมันคือขนตาแม่เหล็กนั่นเอง ซึ่งเขาจะมีอายไลเนอร์แบบนี้ในราคา 390 บาทเขย่าก่อนใช้งาน แล้วก็วาดอายไลเนอร์ไปแบบนี้ แล้วก็ติดขนตาลงไปปุ๊บ ขนตาของเขาสามารถใช้ได้มากถึง 30 ครั้ง เยอะมากเลยนะ ราคา 1 กล่องตกกล่องละ 990 บาท ตกครั้งหนึ่ง 33 บาท ถูกมาก หลายคนคงคิดว่าแบบมันราคาสูงมาก แต่ต้องบอกว่าคุณภาพมันแบบโคตรดีมาก เพราะว่ามันเป็นขนตามิงแท้ 100% เว้ย มันไม่มีการผสมของพลาสติกหรอ
ขนอื่น
ขนอื่นเช่น
ใช่จักแร้
แบบมันจะมีของห่างมาก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้เดี๋ยวตูนติดเลยดีกว่าเบอร์แรก Swag ก่อนอื่นเราต้องเขียนอายไลเนอร์ที่ตาก่อนนี่เขย่าก่อนใช้งานนะคะไม่ฉะนั้นมันจะไม่รวมตัวกันสำหรับตัวเนื้ออายไลเนอร์
เอายังไม่ติดอีกหรอ
กำลังจะติดค่ะพี่สาวเนาะ ทาง Fab Lash นะคะเขาก็มีแหนบมาด้วยซึ่งแหนบของเขาเนี่ยมีลักษณะแบบท้ายเป็นหวีเว้ยหวีเนี่ยหวีขนตานะแบบให้ขนตาเราฟุ้งอ่ะบางรุ่นอ่ะมันจะแบบจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ใช้หวีเนี่ยขยี้มันออกได้เข้าใจไหม
แล้วเราใช้หวีอย่างนี้ไม่ได้หรอ
ปีผมได้ไหม
ไม่ได้หวีอย่างนี้ไม่ได้ต้องเป็นหวีอย่างนี้ตูนชอบอย่างหนึ่งเว้ยตรงที่พอเขาเป็น
ปีปะ
magnet ใช่ปะเขาติดกับ packaging อย่างเงี้ยวิธีการดึงของเขาอะดึงออกง่ายไม่เหมือนกับตัวที่มันเป็นธรรมดามันจะดึงออกยากแล้วทำให้ขนตาของเราขาดติดไปเลยพออายไลเนอร์เราแห้งแล้วก็ติดไปเลยง่ายๆก็กะกะเอาว่าเอ้ยมันแห้งหรือยังติดง่ายมากแค่10
แล้วรู้ได้ไงมันแห้งยัง
วินาทีอ่ะจับเวลาใครอยากจับเวลามาก
ไม่อยากหรอก
แต่ยังไม่จับเวลาอยากจะรู้ความทนว่าทนไหมเราขอเอาพัดลมเนี่ยตีตายตูนหน่อยถ้าไม่หลุดฉันจะซื้อ10 คู่
น้องสาวพูดไป
เลิศ
ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม นี่ให้ดูลักษณะขนตาก่อนซึ่งทรง swag เนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบว่าทำให้ตาของเราดูเซ็กซี่มากยิ่งทาตาน้อยนะหมายถึงว่าทาสีตาน้อยตาของเราก็ดูเซ็กซี่มากแต่ตูนเป็นคนแต่งตาเยอะติดทรงนี้ไปอ่ะมันก็จะทำให้ดูแบบ
ดี
full makeup มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดูเซ็กซี่ยั่วนะเอามา
เอออ่ะต้องรอดู
ใกล้ไปไหมอ่ะเอาพริบตาได้ปะ
ไม่ได้ต้องนิ่งๆ เฮ้ยอยู่นะจ๊ะ
เนี่ยนี่ละ ไม่หลุดเลยคุณผู้ชมนี่ยังอยู่เลย
จริงแม่โอ้ยหรือจริงๆนะอ้าว
ก็มึงไม่ได้ใช้ของกูไง
ใช่เหรอ
ไม่ใครไม่รู้ไม่ใช่ magnet เน่สวยเลยคุณผู้ชมเห็นไหมอ่ะจะท้ากันอะไรอีกมา
ไฟไปแช็คเอามาดิถ้าเปิดวิทย์จะไม่ต้องละลายไฟ
แม่แล้วหลุดจริงนะ
เมืองขนมิงอ่ะมันโดนไฟมันก็ไหม้ดอกขนมิงไม่ใช่โลกัปตันอเมริกา
แล้วหลุดจริงนะ
ยัด มาอันที่สองดีกว่า คือวิธีการถอดอะทุกคนก็คือถอดได้ออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็วิธีการดูแลรักษาไม่มีอะไรมากเก็บใส่กล่องไม่ต้องไปวางไว้ในห้องน้ำให้มันชื้นอะไรมากมายขนตาธรรมดาที่มันเป็นกาวอะมันจะมีกาวคาไว้อยู่ใช่ไหมแบบนี้มันจะไม่มีอะไรคาไว้เว้ยก่อนใช้แล้วก็ใช้ cotton bud เช็ดเข้านิดนึงอายุการใช้งานมันก็จะมากและนานขึ้นกว่าเดิมต่อไปเอาเป็นรุ่น Boomer ละกันนี่นะคะ Boomer จะมีความแบบเท่ากันตั้งแต่ท้ายชนท้ายเลยซึ่งมันจะทำให้ตาของเราเนี่ยดูโตจากเมื่อกี้ดูตาดูเฉี่ยวดูยาวอันนี้จะทำให้ตาของเราดูโต ดูขนตากระจายมากยิ่งขึ้น trick ง่ายๆสำหรับตูนนะคะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าขนตาที่มันเป็นหน้าสั้นหลังยาวอ่ะมันยาวเกินไปสำหรับตาของเราอะตูนแนะนำให้ตัดข้างหน้า แต่ถ้าเกิดอันไหนที่มันเท่ากันทั้งหมดเลยอะสามารถตัดข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้
Now I lay me down to sleep, I pray the Lord that I wake again. I wake again. I wake again.
เรียบร้อย มันจะให้ finish ที่แตกต่างกับตัวเมื่อกี้มาก เพราะว่ามันจะทำให้ตาของตูนเนี่ยดูกลมดูโตมากยิ่งขึ้นจากอันที่แล้วที่มันมีความแบบตา sexy eye แบบนี้เนาะ มันก็จะเป็น feel แบบนี้ ไม่ได้ยาวมากเท่ากับอันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามีความฟุ้งของขนเยอะมาก คือด้วยความมันเป็นขนมิงอะทำให้ขนตาในสไตล์เดียวกันแต่แต่ละชิ้นแต่ละคู่อะมันจะมีความแตกต่างกันไปมากๆ เพราะว่าขนมิงมันไม่ได้เท่ากัน มันเป็นขนที่ธรรมชาติอะเนาะ มันก็เลยจะเรียงให้ดูเป็นแบบเหมือนขนตาธรรมชาติจริงๆ
I lay me down to sleep, I pray the Lord that I wake again. I wake again. I wake again, I pray the Lord.
มาถึงรุ่นที่ 3 ค่ะ รุ่นที่ 3 ก็ชื่อว่า Killer นั่นเองนะคะ รุ่นนี้จะมีความเป็น Sexy Eye แต่เป็น Sexy Eye เบาๆ ไม่เท่ากับ Swag ลองเทียบดู Swag เนี่ยมันจะวิงมากกว่า แต่ว่าตัวนี้จะมีความวิงแบบสั้น แล้วก็หนา แล้วก็มี layer ของความฟูของขนตา เยอะมากกว่า ลองติดให้ดูเลยดีกว่าค่ะ ชอบมากติดง่ายเวอร์ นี่เหมือนมีความเป็นแบบ Swag กับ Boomer ผสมกัน มันจะเซ็กซี่แบบน่ารักน่ารักแบบ
น่ารักแบบเซ็กซี่
งงๆอ่ะ
งงเหมือนกันพูดเลยมา
<laughs> ใครที่ชอบความแบบว่าตาวิงแต่ว่าไม่ได้วิงมากอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่แนะนำก็คือ Killer นั่นเองค่ะ
Now I lay me down to sleep, I pray the Lord that I wake again. I wake again. I wake again, I pray the Lord that I.
ถึงรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ชื่อรุ่นว่า Liberty นั่นเอง Liberty เนี่ยก็แปลว่าอิสระเสรีภาพนะคะ สวยดังสมใจของเรา ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือจะมีความเป็นช่อๆทุกคนมันจะทำให้ตาดูหวานมากๆ ถ้าเป็นช่อๆแบบนี้แล้วก็หน้าสั้นหลังยาวแต่ไม่มากตรงกลางยาวกว่า
รุ่นนี้เป็น feel แบบสลับขน
ใช่เขาเรียกว่าทำให้ทำขนตาเป็นช่อๆทำให้มัน
โค้ง
ดูตาหวานขึ้น เป็น feel ขนตาแบบ Twiggy อ่ะ
ใช่
ลองติดเลย เห็นไหมทำให้ตาดูหวานอ่ะ
อยากตาหวานเราซื้อน้ำตาลมาใส่ตาไม่ดีกว่าหรอ
<laughs> แม่มึงคอน้ำตาใส่ตาหรอ นี่ติดออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะมีความเป็นช่อแบบช่อสลับอย่างเงี้ยบอกไม่ถูก มันจะทำให้ตาของเราดูน่ารัก แล้วก็เซ็กซี่ เซ็กซี่ แล้วก็หวาน หวาน แล้วก็มันจะรวมอยู่อันเดียวกันใน Liberty อันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นอันที่ตูนชอบที่สุดใน line up ของรุ่นสายฝอของ Fab Lash อันนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชอบ Swag มากๆเลยนะคะ
Now I lay me down to sleep, I pray the Lord that I wake again. I wake again. I wake again, I pray the Lord that I.
สำหรับหนูก็คือใช้ของพี่ตูน5ชั้นก็คือแบบมันก็ไม่หลุดนะมันก็ดีนะ
ถือว่าหายจากตรงนี้ไปนานเลยเพื่อเล่นมุกนี้ใช่ไหม ขอบคุณน้องสาวมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้ Fab Lash ไปกล่องหนึ่ง
เท่าไหร่เนี่ย
990 ซื้อ 3 คู่แถม 1 คู่นะล่ะ
ในราคาเพียง
2,970 บาท
เฮ้ยถือว่าคุ้มนะ
คุ้มเพราะว่าต้องบอกว่าเขาเป็นขนตาที่มันเป็น mink แท้100%ก็สามารถใช้ได้นานมากถึง 30 กว่าครั้ง ถ้าเราเก็บให้มันดีๆนะ
โอ้
คือต้องบอกอย่างนี้ วันไหนที่เราติดของเขามาตั้งแต่เช้าเรารู้สึกเหนื่อย
เออ
ถอด เอ้ยเอ้ยอยากสวยอีกรอบ ติดแบบไม่ต้องพกกาว
หนูใช้แบบติดกาวแล้วมันคันตาแล้วเราถอดแล้วคือทิ้งเลยแต่นี่คือถอดแล้วเราสามารถพักได้เอ้ยเวลามีงานก็ถือว่าได้ดีแม่จริงป่ะ
อ่ะน้องสาวพูด ไม่ต้องผลักแรงโกรธอะไร
เออก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่าแค่30 กว่าบาทต่อวัน
ขอบคุณน้องสาวมาก
เฮ้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ติดทุกวันน่ะ
เออ
เราใช้แบบวันนี้มันก็คือได้เท่าไหร่
2 เดือน
โอ้โหเหี้ยคุ้มว่ะ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆซึ่งขนตาที่ตูนเป็นโลก collaboration เนี่ยนะคะ วิธีการจัดส่งเนี่ยเขาก็จะใส่ซองกันกระแทกแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นซองสีชมพู rose gold น่ารักมากๆนะคะ และข้างในเนี่ยก็จะมี thank you card ด้วยเป็นแบบนี้นั่นเอง เป็นสีชมพู ซึ่งตูนออกแบบเองเลยแล้วก็มีลายเซ็นให้ด้วยนะคะยังไงก็ไปลองดูคนละคู่ 2 คู่ก็ได้นะคะเผื่อชอบแล้วก็ซื้อเก็บตุนไว้ก็ได้ค่ะ ตูนชอบมากๆเลย เพราะว่า Fab Lash เนี่ยมัน fix Fab Fierce มากๆ ใส่แล้วก็ fierce เหมือนเรา
Pray the Lord that I wake up.